สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้มากับโจทย์ลำโพงงบหลักร้อยกันเลยกับ Tribit Pocket Go ราคาตัวนี้แค่ 699 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่เกิดมาสำหรับพกพาอย่างแท้จริง เอาไปใช้เที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าเอาไปตั้งโต๊ะทำงานตัวนี้ก็ทำได้ครับ จุดเด่นตัวนี้เลยก็คือเรื่องของความคุ้มค่า ราคาไม่ถึงพันแต่ให้มาแบบครบๆเลย ทั้ง Bluetooth 6.0 แบตเตอรี่สูงสุด 20 ชั่วโมง กันน้ำ IP68 เล่นเพลงผ่าน TF Card ได้ เชื่อมต่อเป็น Stereo Mode ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ และก็ยังรองรับ Application tribit อีกด้วยเอาไว้ปรับ EQ ต่างๆ นานาได้อีกเพียบครับ ของในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ มีแค่ลำโพงคู่มือการใช้งาน แล้วก็สายชาร์จนะครับ Type C เริ่มจากตัวดีไซน์เลย ก็ตามชื่อเลยครับ Pocket Go คือเน้นให้หยิบง่าย พกง่าย ไซส์แบบถือมือเดียวได้สบายๆ ตรงมุมนะครับก็จะโค้งมนเวลาถือแล้วก็จะไม่บาดมือ แล้วก็ตรงข้างๆเนี่ยก็จะมีหูหิ้วมาให้ อันนี้สอดนิ้วเข้าไปได้เลย หรือจะไปแขวนกับกระเป๋าต่างๆ อันนี้ก็ทำได้นะครับ ส่วนน้ำหนักชั่งดูอยู่แค่ 220 กรัมเท่านั้น จัดว่าเป็นลำโพงที่เบาเลยครับ ส่วนการใช้งานสามารถตั้งวางได้ 2 แบบนะครับ ก็คือวางตั้งแบบนี้ แล้วก็วางแบบนอนราบลงไป ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะมียางซิลิโคนสำหรับการลื่นไว้ด้วย ตรงนี้จะช่วยเวลาเราเปิดลำโพงดังๆเนี่ยลำโพงมันจะสั่นแล้วมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนี่แหละครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยางค่อนข้างเหนียว เวลาเปิดดังๆก็ไม่เลื่อนนะครับ เดี๋ยวลองวางดูว่าเอาอยู่ไหมนะ
溶けてく夜明けに
มี 50%
これが最後の願いね。
นะ
Let's go!
ตั้งอยู่นะ ไม่เลื่อนไม่เลื่อนนะ ไม่เลื่อนเนี่ยไม่เลื่อนนะ ปกติแบบรุ่นอื่นๆเนี่ย มันจะกุกขยับได้นะ ดุกดิกดุกดิกได้อะลองแนวตั้งดู
ネオンの絡む花踊る影
โอเคอยู่
流される。
โอเคนะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีพอร์ตชาร์จ ซึ่งเขาปิดไว้นะครับ สลัก Pocket Go ไว้ด้วยเปิดได้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูชาร์จ Type C กับช่อง TF card นะครับ ใครที่มีการ์ดก็เสียบฟังได้นะครับ แต่ส่วนตัวก็บลูทูธและสะดวกดีนะครับสำหรับลำโพงนะครับ การควบคุมเนี่ยหลักๆก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มหลักๆก็มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับเนี่ยก็สามารถควบคุมเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้นะครับ ส่วนเลื่อนเพลงก็กด 2 ครั้งนะครับเนี่ยเปลี่ยนได้ ก็ใช้งานได้ basic ทั่วไปนะครับ feeling การกดก็จะได้ feel แบบ clicky ประมาณนึงเลย เสียงค่อนข้างดังทีเดียวครับ นอกจากนั้นตัวนี้ก็จะมีไมโครโฟนมาให้ด้วย ก็จะเป็นรูตรงข้างๆปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ย เอาใช้คุยสายผ่านตัวลำโพงได้เลยนะครับ คุณภาพไมค์ก็ประมาณนี้เลยครับ
สวัสดีครับทดสอบไมโครโฟนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบไมโครโฟนนะครับ ทดสอบนี้เป็นเสียงที่ได้ยินจากเจ้า Tribit Pocket Go ตัวนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราพูดใกล้ๆดู สวัสดีครับ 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 ไม่นะ เดี๋ยวลองหาดูนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ
ส่วนการใช้งานนะครับ ใช้งานผ่าน Application ของ tribit เนี่ยแหละครับ ก็ใช้งานปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ นานาได้นะครับ ทั้ง EQ นะครับ เขาก็จะมี preset มาให้แล้วนะครับ ตัว Signature นะครับ Outdoor Rock Rap Popular Audio Book หรือว่าใครอยากจะปรับ Custom EQ นะครับ ก็สามารถปรับได้ กดบวกเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 80 Hz ไปจนถึง 12,500 นะ เดี๋ยวตอน test ปรับให้ดู ต่อที่สเปคเลยนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน6.0 รองรับ Codec AAC แล้วก็ SBC สามารถเชื่อมต่อได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน ใช้งานได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาตรฐานการกันน้ำ IP68 ก็เอาไปจุ่มน้ำได้เลยครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 7 วัตต์ เป็นเสียงระบบ mono นะครับ มี driver ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี Passive radiator ที่ช่วยขับเสียงเบส แต่ถ้าใครอยากได้แบบลำโพงสเตอริโอก็ต้องซื้อตัวเนี้ยแยกอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็มา pairing คู่กัน ต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะ ถ้ารุ่นอื่นไม่สามารถ pairing แบบสเตอริโอได้นะครับ ก็ 2 ตัวก็ประมาณ 1,500 ส่วนเรื่องเสียงจะดีขนาดไหน เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Huh, say my name groovy 한 걸음걸이 거울 앞에서 봐 누가 제일 핫해. Look at me now so savage. 빛이 나 언제나 뜨겁게 떠올라 all day. 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no. You just gotta keep up, 'cause I ain't gonna go down. No, no. Everyone just wanna my honeybee. You just wait and see. I can see you think I'm sweet. I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. Lazy lover under covers. 묘해 지금 이 느낌. Eating biscuits Sharing secrets, now it's just you.
สำหรับด้านเสียงนะครับจากที่ฟังดูหลักๆก็คือเสียงกลางเนี่ยนำหน้าออกมาค่อนข้างลอยเด่นออกมาเลยนะครับส่วนย่านของเสียงเบสเนี่ยก็จะมาแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากนะครับมาแบบพอมีให้ได้ยิน rhythm จังหวะเบาๆนะด้วยความที่ขนาดตัวค่อนข้างเล็กเสียงเบสอาจจะไม่ได้ลงได้ลึกมากด้วยนะสำหรับ EQ เขาก็ทำมาดีนะครับส่วนตัวก็ใช้แบบที่เป็น signature ที่เขาเซตมาเลยอันนั้นถือว่าโอเคที่สุดแล้วแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปฟังพวกพอดแคสต์อะไรเนี่ยใช้พวก Audio Book อันนี้ก็จะเร่งในย่านของเสียงพูดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่อาจจะยังไปสู้พวกรุ่นตัวเล็กๆ 2-3,000 ไม่ได้นะก็เหมาะเอาไว้สำหรับฟังสบายๆซะมากกว่านะครับก็ใครอยากได้ลำโพงคุ้มๆสักตัวหนึ่งก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ Tribit Pocket Go นะครับส่วนข้อสังเกตก็มีเล็กน้อยนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ยใครอยากได้เสียงเบสอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ